สวัสดีครับผม มื้อนี้เราก็จะอยู่ที่ร้านอนุชาซาวครับ อีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับไว้พามาชมครับว่าทีมงานเพิ่นพากันมาเฮ็ดอิหยังครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังเร่งประกอบดอกครับ นะครับ นี่เป็นตู้ออมๆนะครับ ตู้ออมๆ อันนี้เป็น อันนี้เป็นตู้รุ่นไหนครับเนี่ย
อันนี้ครับ
โอ้อันนี้เป็นตู้สิบแปดนิ้วเด้อครับเนี่ย
สิบแปดนิ้วครับ
โอ้สิบแปดนิ้วใส่ดอกตัวนี้ ดอกไทเทค
ไทเทค
อืม ดอกไทเทค
วอยสี่
ครับมื้อนี้พากันมาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
มาคนเปลี่ยนร่างครับ
มาปนเปลี่ยนร้าน
มาอดอัว
<laughs> มาอ้วนอัว โอ้อ้วนอัวอีหลี
มา มาใส่ไฟอยู่นี่
<laughs> มาใส่ไฟ
มาใส่ไฟ
ต้องขายมาเลยครับ บอกว่าใส่ตัวยาว
อ๋อโอ้ โอ้ตู้นี้มางามแท้เนี่ย
ฮะ
เอาไปเปิดใส่ครับเนี่ย
เปิดงานเดโมเกษตรโอ้บ่แม่นภูเขียวครับ
โอ้ โอ้ <laughs> ผู้เขียวเด้
แม่นแม่น
เดี๋ยวมาผู้เขียว
มันอีดังบ่ล่ะ
มันดังปาดเขาจะมาไปตั้งแล้ว
ตู้คาราโอเกะครับรับงานคาราโอเกะ
เขาไปตั้งเราเขายังบ้านใส่ดอกอยู่ครับ
เขาไปตั้งแล้วเขายังบ่ได้เพิ่งใส่ดอกเนี่ย
มันอีดังบ่ครับเจ้าคิดว่า
มันสิดังบ่ล่ะ
แม่นบ่ดังก็เขาหน่อยนึงอยู่บ่
เออ
อันนี้ตู้รับงานคาราโอเกะครับขางละสองคูณสองครับ
อ๋อ อ๋อนี่เป็นดอกดอกตัวไหนครับเนี่ย
ดอกฟรีครับ
ดอกฟรี
ครับบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ <laughs> ดอกฟรี ตัวนี้เป็นดอกฟรีนะครับ ตัวนี้เป็นดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
วอยหก
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนิ้ววายหกนิ้ว
วอยซีครับวอยซี
มาสิ
แม่นครับวอยซี
หาตัวเขาร้าย
ไอ้บาปเนี่ยครับ
วอยซีครับวอยซี
อันนี้ไปชุดไป demo ครับนี่ ชุดไป demo สี่ใบครับ นี่ โอ้เขาไปเขาจนไปตั้งเบิดแล้ว
เจ้าของใส่ดอกบานแล้วอยู่
เจ้าของใส่ดอกมันแล้วอยู่
ร้องกับมันเลยร้องเลยร้องกับพันได้ร้องจุนกับพันได้จุน
จูนกับวันนี้จูน ไปฟังกันหน้างานนะครับ ว่าจะเป็นเสียงออกมาแบบใดครับ
บอกว่าไงนะครับสักทีแหละ
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งคนหามดอกครับเนี่ย
ไม่เอาเนี่ย หนักนิดนี่หนักนิดนี่
อ่าเบิ้งครับ
ใส่ออกใส่ออก
เอาสายออกเนี่ย
ขับรถขับรถ
เอาจมไปจากน้อยนึง
โอ้ไอ้เดี๋ยวนะครับไอ้อันนี้ออกกันมา
เออ บ่ไหวแล้ว
หนักเติบ
อ๋อมันมีเศษขี้ฝุ่นไหมครับ
เขาใส่น็อตบ่ครบเลยบ่วะ
ได้
ยังมียากอยู่
เบิ้งครับโอ้
ตัวผมคันออกผมน่าไม่ได้คันสองมาสองตัวเนี่ย
แม่นบ่ครับ คันได้เจ็ดตัวอยู่
เอาโอ้ดอกยังไม่หนักคักหนักแน่แท้
แรงเหลือ
ซีเบิร์ดซีเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
โอ้ยเพิ่น เพิ่นผ่านการยกดอกเอกซาวมาแล้วครับร้อยเจ็ดจุดห้า
เออ เออ
แรงเหลือไหมครับ
ไกลแล้วไกลแล้ว
ดอกใกล้แล้วมั้งครับ
ใกล้แล้วว่ะ
ว่ากันยี่ตายแล้ว
ผู้ชายผู้มีหูเป็นแรงบันดาล ในการทำงาน
นี่นะครับ นี่ครับตู้ครับ ตู้ออมอม นี่ตู้ออมอม
ยาวต่อครับ
อันนี้ก็เป็นดอกที่เอาใส่
ตู้เปล่าราคาใบละ สี่พันเก้าร้อย บาท
อันเนี้ย บ่แม่นนะหาพันเก้านะ
หาพันตู้
ไปแล้วหา
ตายตายเก่ง รู้จะมองเก่งแล้ววันนี้เนี่ย
นี่ครับดอกที่ใส่ครับ
เอาขายโปเนาะ
ตาย
ดอกดอกที่
ขายโป
ตายโป
ใส่
ขนาดอะไรนี่ยังฮื้อนะครับ
อันนี้จะเป็นด้านหน้าครับ
ขนาดใจยังฮื้อนะครับ
อืม อันนี้ อันนี้ดอกละเจ็ดพันเก้าร้อยบาทครับ
ขอภัยขอภัยราคาซี เอ็น ซี เนี่ยเป็นราคามือเนาะ
นี่ครับผมท่านใดสนใจก็
สี่พันเก้าร้อยบาท
ติดต่อที่ร้านได้ครับ
คือมันบุญนี้จังได้เฮ็ดเนี่ย
เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สี่ สองแปดศูนย์สามเจ็ดเจ็ดห้า
จะถึงหางอีว่ามันปั่นเดินมา
ครับผม ครับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ